สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube จ่าท็อป พระเครื่องพระบูชาไทยครับ วันนี้ผมก็มีพระอีกหนึ่งองค์นะครับ มานำเสนอนั่นก็คือเหรียญท้าวเวสสุวรรณ พิมพ์จำปี รุ่นบุญอีสาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลุกเสกโดยหลวงพ่ออิฐ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีและพระเกจิชื่อดังอีกหลายๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็นำสองเนื้อนะครับสองเนื้อ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนั่นก็คือ องค์แรกก็จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ เนื้อที่สองครับ เนื้อที่สองนี้จะเป็นเนื้อผงไม้ไผ่สีทองนะครับ เรามาดูกันที่องค์แรกนะครับ องค์แรก เป็นเนื้อผงนะครับ ผงไม้ไผ่สีทอง ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนคำว่าท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา รุ่นบุญอีสานสมปรารถนามหาสิทธิโชค ที่ระลึกรวมบุญกฐิน วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม วัดศรีสง่าจังหวัดสกลนคร พุทธาภิเษกเทวาภิเษกนะครับ ไตรมาสหกสิบสาม กล่องนะครับอยู่ในกล่องพลาสติกนะครับ ฝาปิดบุกำมะหยี่นะครับ สีโอรส สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันนะครับ องค์พระด้านหน้านะครับ จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยืนเต็มองค์ องค์ท้าวเวสสุวรรณยืนเต็มองค์นะครับ ถือกระบองยาวนะครับ กระบองยาว ด้านข้างก็จะเป็นกระหนกนะครับ เป็นลายกระหนกแกะพิมพ์ลวดลายสวยงามครับ รอบๆตัวองค์พระนะครับ ที่สำคัญคือบริเวณใบหน้านะครับ หรือบริเวณพระพักตร์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวองค์พญานาคนะครับ เป็นองค์พญานาคอยู่ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ บริเวณใบหน้าครับ แกะลวดลายได้สวยงามครับ แกะพิมพ์ได้สวยงาม รูปแบบคมชัดนะครับ ตาเป็นเม็ดนะครับ จมูกปากนะครับ ด้านข้างนะครับ จะเป็นองค์พญานาคครับ อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดูความคมชัดครับ ของเครื่องทรง ดูที่บริเวณกำไลข้อเท้านะครับ กำไลข้อเท้า เป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดเด้งๆเลยนะครับ เม็ดเด้งๆ ด้านล่างก็จะเขียนคำว่าท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ เป็นลายกระหนก ขอบด้านข้างเป็นลายกระหนกนะครับ สวยงามครับ พิมพ์นี้รุ่นนี้ ด้านหลัง นี่ครับบริเวณด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะครับวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม บูรณะวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนคร สองห้าหกสามนะครับ แล้วก็เป็นยันนะครับเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ มาชมองค์ต่อไปกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ หน้ากล่องก็ เขียนเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยตัวนะครับที่บรรจุองค์พระมาเนี่ยก็จะเป็นกำมะหยี่สีเขียวนะครับซึ่งซึ่งตัว ตัวเนื้อผงนะครับจะเป็นสีโอรสนะครับแต่ตัวนี้เนื้อเงินจะเป็นสี เขียวนะครับเดี๋ยวมาชม องค์จริงใกล้ๆกันนะครับขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ อ่าแกะออกจากซองแล้วนะครับ ให้ชมกันชัดๆช้าๆนะครับ สวยงามครับ แกะพิมพ์ได้ สวยงามคมชัด นะครับ ดูทุกมุม ตัวพื้นเหรียญนี่เป็นใสเป็นกระจกเลยนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดนะครับบริเวณหูเหรียญ นะครับ เขียนคำว่าสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า คมชัดครับพื้นเหรียญใสเป็นกระจก ด้านทั้งสองข้างนี้ก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับ หูเหรียญตันครับ เครื่องทรง ถือกระบองยาวนะครับ ด้านล่าง เขียนคำว่าท้าวเวสสุวรรณโณ ตัวบริเวณขอบขอบเหรียญนะครับ จะเห็นรอยเป็นวงเดือนนะครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ ชัดเจนครับ ใช้เป็นจุดพิจารณาได้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ดูตัวโค้ดครับ ต่อโค้ด ด้านล่างตัวโค้ดก็จะเป็นวงเดือนเหมือนกันนะครับ เป็นวง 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 สังเกตได้ครับ ใช้เป็นจุดพิจารณาได้เหมือนกัน ครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญปั๊มก็จะเห็นเส้นกระแสนะครับ เส้นกระแสอยู่บริเวณรอยรอบขอบเหรียญ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม สองห้าหกสาม นะครับ บูรณะวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนคร คมชัดนะครับ เด้ง ด้านข้าง ด้านข้างเหรียญก็จะต่อโค้ดด้วยนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดด้วย ครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ